โอเคอ่ะพี่แบร์ขาวันเกิดพี่ย่า
ครับ เรื่องงานเราจบแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เรื่องงานจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
แรงมาก
<coughs> โอเค
อ่ะเป็นยังไงบ้าง moment
อ่าเป็นยังไงบ้างคะพี่แบร์ค่ะ
ก็ เอ่อวันเกิดน้องก็ตอนเช้าก็ไปทำบุญนะครับผมน้องก็ไปทำบุญกันนะครับ แล้วก็ตกเย็นมาก็เอ่อพาแบบนัดเพื่อนๆไปกินข้าวกัน
อืม
ครับน้องก็ สามสองแล้วนะฮะเออผ่านไปแป๊บเดียวเองครับเวลา
เออ มันพิเศษกว่าทุกๆปีไหมครับสำหรับปีนี้
จริงผมว่าทุกปีก็พิเศษเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นพิเศษในคนละแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อทำงานกันแล้วก็คงจะเหนื่อยๆกันด้วยอะไรเงี้ยก็แบบแบบ take it easy มากๆนะครับผมก็ตอนเช้าน้องก็อยากไปทำบุญนะฮะเอ่อถวายสังฆทานใช่ไหมครับตกเย็นมาก็ชวนเพื่อนไปกินร้านข้าวต้ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็สนุกดีชิลๆอะไรเงี้ยครับก็มีความสุขกันดี
ชิวๆอ่าได้อวยพรอะไรกับน้องอะไรบ้าง
ก็ก็ก็มีมีมีคุยกันอะไรเงี้ยครับ Happy Birthday แล้วก็แล้วก็อวยพรเขาอะไรเงี้ยครับอืม
ภาพที่ลงเป็น special ไหมคะภาพที่ลงก็คือ
ก็จริงๆก็ เก็บไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ เอ่อพักหลังๆมาก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบไปถ่ายรูปเอ่อที่ไหนกันหรือว่ามีงานที่เป็นคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็เลยเอา moment ที่เราแบบแอบถ่ายเขาบ้างเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเอามาลงแบบเอ่อเป็นอีกหนึ่งการบอกบอกความรู้สึกในใจว่าเออเราเรามีความสุขที่ได้อยู่กับกับเขาอะไรเงี้ยเรามีความสุขมากๆแล้วก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำให้เรามีเสียงหัวเราะได้อะไรเงี้ย
ต้องขออนุญาตลงไหมคะภาพนั้นพี่ย่า
ไม่ขอละครับ ลงเลย
ล งเลยเลย
ลงเลย
ลงเลยแต่เราก็ดูแหละว่าไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
เออแสดงว่าโทรศัพท์เราว่าภาพเขาเต็ม
ในคลัง
เอาครับไม่ต้องขโมยนะครับไม่ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับ
เครื่อง
เออเออเออ
อย่างภาพค่ะอย่างภาพแรกก็คือรูปอุ้ม
แล้ว
baby
อ๋อนั่นเป็นลูกลูก
อ่าความหมายคือไงนะคะพี่แบร์
คือหลังๆมาเนี่ยเราก็มี plan ที่เราแบบเออเดี๋ยวถ้าสมมติเราแต่งงานกันเสร็จเราก็จะมีน้องกันนะเราจะมีลูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเอ่อเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะมีอยากจะมีแล้วอะไรเขาพร้อมมากๆอะไรเงี้ยเราเองก็พร้อมเหมือนกันแหละแต่ว่าเออเราหลังๆมาคือเราเราไปเล่นกับลูกของเพื่อนเราบ่อยมากๆไปเล่นกับคีรีบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เราก็ได้เห็นเขาในในฐานะของการที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าว่าแบบเออแบบแบบทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้แบบเล่นกับกับกับคีรีอะไรเงี้ยเออเราก็แบบ มันก็แบบมีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเห็นแบบอะไรหลายอย่างแล้วมันก็มันก็ดีครับมันดี
กับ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 
เวลาเห็นเขาเวลา
เยอะ
เออกับกับ
กับแคปชั่น
กับแคปชั่นนี่แหละแม่ของลูก
อืม
เอาก็ใช่ไหมล่ะก็ต้องเป็นแม่ของก็ต้องเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยคือถ้าตัดสินใจที่จะมีลูกจริงๆเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยแบบมันแบบ special แบบ พี่แบร์มองภาพพี่ย่าเป็นแม่แบบในแนวแบบไหนบ้างคะ
เออ คือเราเคยคุยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงคือคนสองคนมาเอ่อเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมันต้องมีต่างความคิดต่างวิธีการอยู่แล้วใช่ไหมฮะเอ่อเราก็ต้องมานั่งตกลงกันก่อนว่าสิ่งไหนที่จะเป็นตรงกลางมากที่สุดเพราะว่าไม่งั้นลูกจะสับสน อาไม่งั้นลูกจะรักพ่อกับแม่ไม่เท่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีโอ้ sensitive มากสุดท้ายคือผมว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนนี้เริ่มหรือยังครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ยัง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 ครับยัง
เอาอย่าง
เห็นเขาอยู่กับเด็กมากๆ skill ความเป็นคุณแม่เขามีสูงขนาดไหน
ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่แบบเอ่อพร้อมที่จะมีมีลูกเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่าความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อที่จะพร้อมที่จะดูแลเด็กเนี่ยอันเนี้ยมันมันจะมาโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็เคยบอกผมเหมือนกันว่าตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเออเฉยๆยังไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่าแต่เมื่อไหร่ที่เขามาแล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกของการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันจะมาทันทีเลยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของของของมนุษย์สัตว์อะไรเงี้ยครับที่ที่จะที่จะดูแลหรือปกป้องเอ่อสิ่งที่เป็นเป็นอีกชีวิตหนึ่งของเราอะไรเงี้ยอืม
แล้วพี่แบร์เคยคิดภาพตัวเองตอนเป็นพ่อหรือยังคะ
เออก็คิดนะครับคิดคิดอยู่เสมอครับคิดอยู่เสมอครับ
อืม
ครับว่าพาลูกทำอะไรห่ามๆอะไรแบบนั้น
เออแล้วพี่พี่ญาญ่าก็คอยปรามใช่ไหมคะทั้งพ่อทั้งลูก
อ๋อแบบว่าประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่หรอกครับก็อันไหนที่แบบพาลุยๆได้ก็จะพาลุยอะไรเงี้ย
อืมกับแคปชั่นที่ว่าอยู่ด้วยกัน
อืม
forever แล้วก็ทุก universe
อา
ทำไมถึงเกิดคำนี้ขึ้นมาคะ
เอ่อผมแอบมีความรู้สึกว่าจริงๆที่เราอยู่ณโลกปัจจุบันของเราเนี่ยใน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 มิติเนี้ยมันมันจริงๆแล้วมันมีอีกอีกหลายๆมิติซึ่งเรา
อืม
เอ่อไม่รู้สินะครับผมผมเชื่อว่าบางทีเราเกิดเดจาวูหรือว่าอะไรก็ตามผมว่ามันมันไม่ได้มีแค่แค่โลกเราณ moment วินาทีเนี้ยมันยังมีอีกอีกหลายอีกหลายณเดชน์อีกหลาย ญาญ่าที่ยังอยู่ในเอ่อที่ไหนก็ตาม
อืม
ในห้วงอวกาศนี้แล้วผมก็เชื่อว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้ได้เจอกันในอีกเอ่อ universe อื่นๆหรือว่าในในในชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยก็ก็ขอให้เขาได้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
คลั่งรักไม่เบาเลยนะคะ
อืม ครับผม
<laughs> อีกรูปหนึ่งค่ะคือก็ก็น่ารักน่ารักที่ญาญ่าหยอกเราเล่น
จักรแล้
<laughs> ก็น่ารักอันนี้
เอ่อคือ <laughs> ไม่คืออันนั้นเป็นแค่ว่าเอ่อมันจะมีมีมอันหนึ่งที่ถ้าถ่ายมุมเสยแล้วเราจะไม่ happy กันแต่ถ้าถ่ายมุมบนแล้วหน้ากดแล้วหน้าจะเล็กไง
เออ
แล้วมุมเสยไม่ happy แล้วมุมบนหน้า
เออ
happy ก็ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนั้น
อืม แต่เหมือนว่าพี่ญาญ่า happy ทุกมุมเลย
<laughs> เพราะว่าเล่นจักแร้ผมเหรอไม่ใช่
แล้วก็มือก็สั่น
ก็ประมาณนั้นแหละครับก็แชร์ช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แต่ moment แบบนั้น
ครับ
กิ๊กบ่อยไหมคะเกิดขึ้นกับคู่เราบ่อยไหม
ใช่ ก็ก็มีเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่นะผมเชื่อว่าเอ่อมันก็ไม่ใช่ moment ที่เราแบบอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ยไอ้ช่วงช่วงไหนที่แบบมีโอกาสเราก็คงอยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุขอื่นๆก็มีเยอะมากๆที่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายเก็บไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอาศัย เอ่อเราเราเก็บความทรงจำในช่วงเวลานั้นที่มันโมเมนต์สำคัญมากที่สุดมากกว่าการที่ต้องไป <gasps> วิ่งไปหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้หน่อยซิอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยคือโมเมนต์ของการเก็บความรู้สึกความหรือความทรงจำหรือประสบการณ์ระหว่างคู่รักกันเนี่ยผมว่า เอาเป็นโอกาสดีกว่านะครับผมเอ่อแบบถ้ามีโอกาสใครฉวยโอกาสคนนั้นก็ได้เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
ความทรงจำเหล่านี้ก็อาจจะ อาจจะขึ้นหน้าจอตอนวันแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะเออรวบรวม
อาก็ก็อาจอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังยังไม่ได้คิดเหมือนกันว่าว่าจะทำอะไรมากเป็น presentation แบบไหน
อืม
อืม
ในเรื่องของของขวัญค่ะของขวัญวันเกิด
ของขวัญปีนี้ อย่าตลกนะคือ ผมซื้อหมวกคลุมผมให้เขา
เฮ้ย
อาบน้ำเหรอคะ
เพราะว่า ฮะ ไม่ก็หมวกคลุมผมมันเก่ามันเสียแล้วไง
อ่า
แล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรปีนี้เขาบอกว่าซื้อหมวกคลุมผมให้ละกันเขาบอกโอเคได้ผมก็ซื้อหมวกคลุมผมให้ น่ารักดีเพราะว่าก็ใช้เออก็ใช้ก็ต้องผู้หญิงก็ต้องใช้เนาะเวลาสระผมอะไรเงี้ยเออแบบไม่ไม่อยากให้ผมโดนน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ย
เขาก็ชอบด้วยใช่ไหม
ก็แน่นอนครับพี่ไอ้ตัวเก่ามันพังไปแล้วก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว
มันเป็นหมวกคลุมผมที่พิเศษกว่าธรรมดา
ไม่พิเศษหรอกครับผมร้อยกว่าบาทเองครับ ครับผม
<laughs> อ๋อนึกว่าแบรนด์ดังไม่มีใช่ไหมคะ
ครับไม่ครับน่ารักน่ารักแค่นั้นเอง
แล้วเราเราตั้งใจเลือกสีไหมคะ
ก็ก็ตั้งใจเลือกให้ให้ให้แบบเป็นสีแบบเข้ากับผู้หญิงหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ขาวไม่อะไรก็สีชมพูอย่างเงี้ยครับ
reaction เหรอคะพี่แบร์ reaction แบร์ยากกรี๊ดไหมคะหรือว่า
ก็ไม่คิดครับเขาก็ดีใจเย้ที่แบบเออ มีหมวกคลุมผมสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่เขารู้อยู่แล้วไหมครับว่าเราจะซื้อ ให้
ก็เขาบอกว่าซื้อหมวกคลุมผมให้ฉันก็ได้อะไรเงี้ยเออก็แบบโอเคก็อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะใช้ไปอีกนานด้วยอะไรเงี้ยบางทีซื้อเอ่อไปรู้สึกของอย่างอื่นให้เราก็ให้หลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่เราจะให้ของที่แบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็เชื่อว่าหมวกคลุมผมก็พิเศษเหมือนกัน ครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามในช่วงช่วงช่วงวันสำคัญหรือวันเกิดอะไรเงี้ย ผมว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าเราแบบตั้งใจที่จะให้เขามันก็มันก็มีมีคุณค่าหมดแหละ
จะมีสิ่งของที่นอกเหนือจากนี้ที่อยากจะให้เขาเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับแล้วก็พาไปเลี้ยงข้าวแค่นั้นเองครับ
อืมเพราะแหวนอะไรต่างๆก็ให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องให้อีกครับแต่ว่า ก็ก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้ให้เพิ่มอะไรเงี้ยครับครับ ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีให้อีกอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่แบร์ขอบ